บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผ ดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่า ย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย้านฮักและอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา สิฮักเจ้าฮอดมื้อตาย
จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็นพยาน
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ให้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
สิรอวันนั้น
สวัสดีและสวัสดี FC คุณประจักษ์ชัยไหทองคำ
วันฮักสองเฮา สุขสันต์
สุขุสุขคนนะฮะ
กี่ปีกี่วัน
เดินทางมาถึงกรุงเทพ
น้องนั้นบ่ม
มหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ีเปลี่ยนใจ
กวดบ้านกวดซองหน้าบ้านฝนตกหลายนางแก้วไหทองคำน้องแก้วเมื่อ ผู้ใดน้องแก้วไหทองคำ
หัวใจมีแรงสู้ต่อไป
ผู้ใดเว้ย
บ่มีไว้
มีอยู่บ่น้องแก้วไหทองคำ
วัน
ผู้ใด
เพื่อหาเขานั้น
รับเขามาตอนไหนน้องแก้วเนี่ย
น้องนี้ขอ
สวัสดีน้องแก้วไหทองคำมาสั่น
เป็นแรงใจ
ใครน้องแก้วไหทองคำ
วันใดอ้ายท้อ
เจ้าสำนักยังไม่รู้เลยใครน้องแก้วไหทองคำ
ขอยิ้มหวานหวานได้
มีอยู่วะ สวัสดีและสวัสดีน้องแก้วไหทองคำ
ไหม
น้องขอส่งใจ
แสงแก้วสวัสดีครับ
ให้อ้ายได้ทุกเวลา
พิชิตสวัสดีสยามการยางสายจวด สยามอยู่สาย น้องเวฟ เดี๋ยวจะให้เวฟมันซ้อมเพลง น้องเวฟได้เพลงมาแล้วนะฮะ น้องเวฟกำลังซ้อมเพลงอรพันธ์สวัสดีจินตรา จิตรา ป้ายอาจารย์ห้วย บอทีมคอยสัญญาไว้ว่าคอยสิบสีก เป็นหมวกที่น้องเคสซื้อให้ น้องเค้กซื้อให้ครับผม น้องเคสซื้อให้น้องเคสซื้อให้ อันนั้นรัตดาสวัสดี
ฮักอ้ายบ่น้อง
แชร์วนไปก่อนสิจ้าทุกคน
น้องตอบ
กลับมากรุงเทพเรียบร้อยแล้ว งานมีหลากหลายมิติ ฝากไว้ถ้า FC ประจักษ์ชัย FC ไหทองคำ FC TK ฝากไว้นะฮะตอนนี้ทำกิจกรรมอะไรก็ นะฮะ คิดถึงกันนะมีอะไรก็ข่าวหากันนะ มีบุญมีงานมีบุญพระปงพระป่า มีงานวัดงานมาอยากจะให้เราไปช่วย นะครับไปทำบุญน้ำกันป๊อกซาวไหทองคำสวัสดีป๊อก
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจ
คุณลาวันสวัสดี
อ้ายสั่น
พรพิมลสวัสดีครับตอนนี้มาถึงแล้วครับแอดมินก็มาถึงแล้วแอดมินเตรียมตัวเด้อ
บ่ฮู้ คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
พรพิมลสุนันท์ แอดมินผมนอนหลับอยู่เมื่อกี้เนี่ยหลายคนสลบเพราะว่าไปงานหลายหม่อง
อ้ายเก็บใจไว้
ชุติการบุตรศรีชาติสวัสดีครับอาจารย์
บ่เคยฮักไผ ดอกนา
นะครับแม่น้อง ต้นหลิว
บ่เชื่ออ้ายว่า
ต้นหลิวเก่งหรือยังตอนนี้ กีต้า
ย้านตัวให้น้องฮ้อง
เสียงร้องเป็นไง ผมจะทำเพลงให้ต้นหลิวก่อน
ไห้
ถ้าพร้อม
อ้าย
นะผมมีเพลงช้าอยู่แล้ว อาจารย์อ่านว่าพิจิตรไม่ใช่พิชิต อ๋อพิจิตรบ่ครับ อ่านว่าพิจิตรเนาะบ่เป็นพิชิตเนาะ พิจิตรพิจิตรครับผมขอบคุณครับแชร์แล้ว10แชร์ น้องแก้วผู้ใดว่าน้องแก้ว อ๋อ น้องแก้วไหทองคำ <laughs> โอ้ยน้องแก้วไหทองคำน้องแก้ว น้องแก้วโกดังชาบู ขอบคุณนะผมน้องแก้วโกดังชาบูนะครับผม พี่คักเนี่ย คักแน่นะครับผม มา น้องแก้วจะเริ่มขายของรอบใหญ่นี้น่าจะ ยาวไกลนะฮะตอนนี้ น้องแก้วอันนี้เซตเดลิเวอรี่ใหม่ค่ะอาจารย์ทำไปครับผมน้องแก้วให้กำลังใจโกดังชาบูด้วยผ่านวิกฤตผ่านดราม่ามาก็ตั้งใจทำงานครับ ไม่มีใคร ช่วยเราได้ตลอดนะครับทุกอาชีพเลยนะครับเราต้อง ตนแลและต้องเข้มแข็งด้วย ตนแลก็แปลว่า ตนแลก็แปลว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วก็เข้มแข็ง ไม่มีใครให้กำลังใจเราได้ดีเท่ากับตัวเอง
บ่ เป็นหยังเห็น
ร้อยพันกำลังใจ
หน้านางหัวใจ
แสนล้านกำลังใจก็ไม่เท่ากำลังใจที่ได้จากตัวเองก่อนนะ
อ้ายสั่น
บ่ฮู
คน้อื่นนะก็ใช่
คือกัน
นะครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องได้แต่
หรือเป็นสวรรค์
กำลังใจที่ทรงพลังที่สุดคือ
สั่งมา
กำลังใจที่ออกมาจากข้างในของเรา
อ้ายเก็บใจไว้
ใครจะผิดจะพลาด
บ่เคยฮักไผ
ใครจะผิดจะพลาดใครจะล้มเหลวมาสักกี่
ดอกน
บ่เชื่ออ้ายว่า
ครั้ง แต่ก่อนผมเป็นยาม
ย้านตัวให้น้องฮ้องไห
ผมเป็นเด็กเสิร์ฟ ผมเป็น
้
อ้ายเว้า
คนขับรถ
จากใจ
ผมเป็นเด็กโบกรถ
น้องงามดังนางใน
ผมเป็น หลายอย่าง
ฝัน
นะครับเป็นเซลแมน
อย่ามา
ขายโทรศัพท์มือถือขายเครื่องใส่สำนักงาน
ว่า ย้าน
ขายเครื่องกรองน้ำ แบกทั้งวันนะครับเจออะไรมาเยอะแยะกว่าที่จะ มีไหทองคำเป็นของตัวเองนะครับตอนนี้ก็มีหลายไห นะฮะ น้องเคทเข้ามาแล้ว น้องเคทครับน้องเคทขอบคุณหลายน้องเคทซื้อหมวกให้ ไม่เอาราคาออกเลยเพราะว่าชื่นชอบมากหมวกใบนี้มันกลับข้างได้สองข้าง กลับข้างได้นะเคทนะ มันกลับข้างได้ด้วย ผมชอบหมวกอันนี้ ซื้อทีเดียวแล้วคุ้มโดยน้องเคท
บ่ฮู้เป็นหยังเห็น
เห็นหน้าเคทและใจ
หน้านางหัวใจ อ้ายสั่น
ตุ้ยสั่น
บ่ฮู้
บ่ฮู้ คือกัน
คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
เบิ่งแล้วไอ้เคทมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผ ดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่าย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
สวัสดีและสวัสดี อยากให้น้องตุ้ยกับน้องเคทกับป้า ลุนมาเที่ยวกรุงเทพสัก1 วัน 1 คืนดีไหม เดินทางมาตอนเช้า นะครับแล้วก็ มาถึงกรุงเทพ ตอนกลางคืนแล้วมาใส่เสียง2เพลง นะครับเป็นเพลง cover แล้วก็เป็นเพลงตัวเองด้วยเพื่อ มันมีบุญวาสนาเปรียมแสวงเบียนสวัสดีและสวัสดีนะครับอยากให้เข้ามากรุงเทพนะครับอยากให้เข้ามากรุงเทพเดี๋ยวผมจะโทรหลังไมค์นะถ้าว่างก่อนสิ้นเดือน ตุ้ยเคทต่อมดาว อยากจะให้มีคนละ1 cover นะครับจับหน้าเสียงก่อนเข้าห้องอัดเป็นยังไงบ้าง นะฮะน้องดาวอยู่พัทยาอยู่ชลบุรีนะอยากให้น้องดาวมาอยู่ใกล้สุดผมอาจจะโทรหาน้องดาวพรุ่งนี้ แล้วก็ให้มาที่กรุงเทพ แล้วมาใส่เสียงเพราะว่าน้องก็มีเพลงที่อยากจะ cover อยู่แล้วล่ะแต่สำหรับตุ้ยเคทมาผมว่าตุ้ยเคทนี่น่าจะมาเลยกับน้องต่อมมาวันเดียว มาวันเดียวหรือจะนั่งเครื่องที่ขอนแก่นก็ไปนัดเจอกันที่ขอนแก่นนะ เดี๋ยวอาจารย์ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ นะครับไปกับ อรุณีสวัสดีครับเอารถไปจอดไว้ ที่สนามบินขอนแก่นก็ได้ แล้ว อาจารย์ครับต้องให้ตุ้ยกับป้าลุน
บ่ฮู้เป็นหยังเห็น
เลยจะได้พา
หน้านางหัวใจ
ดีค่ะอาจารย์ต้องคุยกับป้า
อ้ายสั่น
ลุนเลยจะได้พาน้องมา
บ่ฮู้
ผมอยากให้ร้องเพลงนี้
คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อยากร้องเพลงนี้
อ้ายเก็บใจไว้
หรือว่าให้น้องเคทกับน้องตุ้ยรับกันมา
บ่เคยฮักไผ ดอกนา
ที่สนามบินขอนแก่นแล้วก็บินมาจากสนามบินขอนแก่นแต่อย่าลืมบัตรประชาชนคุณถือบัตรประชาชนมา ใบเดียวก็พอถือบัตรประชาชนใบเดียวมา
อ้ายเว้า
แล้ว
จากใจ
ขึ้นเครื่องเลยนะครับเช็คอินให้ด้วย
น้องงามดังนางในฝัน
นะครับเช็คอะไรก็มาจาก เช็คอินนั่นแหละไป
อย่ามาเว้า
มาอย่างไปเช็คอินนั่นแหละ นะ
ย้านฮักและอ้ายเปลี่ยน
ดีใจหลาย อยากจะให้ขึ้นมาร้องเพลงนี้เพราะว่าหลายคนถามว่าเพลงนี้ใครร้องไม่ใช่ตุ้ยร้องนะพี่เปิ้ล
สิ
ปทุมราชนะครับไปร้องเนี่ย
เจ้าฮอดมื้อตาย
นะ อันนี้เสียงพี่เบิ้ลปทุมราช
จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็น
ถ้าตุ้ยเคส
พยา
สะดวกนะครับหาวันว่าง
น
ฮักอ้ายบ่น้อง
มา 1 คืน2วัน หมายความว่า มาแต่ขอนแก่นหรือจะ ไปรับกันอยู่แถวนั่นก็ได้อยู่แถวสารคามมาแล้วก็เอารถส่วนตัวมา เอารถส่วนตัวมานะฮะ แล้วให้ลุงจานขับ ถ้าลุงจานไม่ถนัดขับรถเข้ากรุงเทพก็มาจอดทิ้งไว้ที่ รังสิต นะฮะ ให้จอดทิ้งไว้ที่รังสิต นะครับเดี๋ยวจะมีรถไปรับนะครับก็อย่างนั้นเลยหรือว่าจะสะดวกนั่งเครื่อง